สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็ได้นำสูตร มาครบ2ตัวบนนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับไปพิจารณานะครับ มาครบ2ตัวบนนะครับเป็นสูตรใหม่ลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ เอาละครับก่อนอื่นตามธรรมเนียมเราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันนะครับมาดู วิธีคำนวณยังไงครับเราก็มาชมกันเลยนะครับ มาดู งวดแรกกันนะครับวิธีคำนวณนะครับก็ใช้ หลัก พันนะครับ1ครั้ง บวกหลักสิบ1ครั้ง แล้วก็มาบวกหลักสิบล่าง1ครั้งแล้วก็บวก4คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้เอาผลลัพธ์มา บวก1บวก2บวก3แล้วก็บวก2นะครับ ทุกครั้งทุกงวดไปนะครับ อ่ะมาดูการคำนวณกันเลยนะครับ9 1ครั้งก็ได้9 4 1ครั้งก็ได้4 6 1ครั้งก็ได้6นะครับ9บวก4เป็น13 13บวก6เป็น19 19บวก4ก็เป็น23นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3 3บวก1ก็ได้4 4บวก2ก็ได้6 6บวก3ก็ได้9 9บวก2ก็ได้1นะครับ ต่อมา2ตัวบนที่ออกก็คือ63นะครับ63มาดู3ตัวนี้นะครับ แล้วก็6ตัวนี้นะครับ งวดต่อมานะครับ งวดต่อมา 7 1 ได้ 7 6 1 ได้ 6 2 1 ได้ 2 7บวก6เป็น 13 13บวก2เป็น 15 15บวก4ก็เป็น 19นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 9 9บวก1ได้ 0 0บวก2ได้ 2 2บวก3ได้ 5 5บวก2ก็ได้ 7นะครับ ต่อมา2ตัวบนที่ออกก็คือ 09 นะครับ 09 ก็ 9 ก็คือตัวนี้ 0 ก็มาตัวนี้นะครับ ก็ 2 ครบ 2 ตัวนะครับ งวดต่อมานะครับ0 1 ได้ 0 0 1 ได้ 0 5 1 ได้ 5 นะครับ 0 ไม่ต้องบวก 5 บวก 4 ก็เป็น 9 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 9 9บวก1ได้ 0 0บวก2ได้ 2 2บวก3ได้ 5 5บวก2ก็ได้ 7 นะครับ ต่อมา 2 ตัวบนที่ออกก็คือ 7 9 นะครับ 7 9 7 ก็คือตัวนี้ 9 ก็คือตัวนี้ก็มาครบนะครับ 3 ตัวบน2 ตัวบนนะครับ งวดต่อมานะครับ 7 1 7 7 1 7 2 1 2 7บวก7เป็น 14 14บวก2เป็น 16 16บวก4ก็เป็น 20นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 0 0บวก1ก็ได้ 1 1บวก2ก็ได้ 3 3บวก3ก็ได้ 6 6บวก2ก็ได้ 8นะครับ ต่อมา2ตัวบนที่ออกก็คือ 0 0นะครับ ก็ 0 มาครบนะครับ งวดต่อมานะครับ8 1ได้8 0 1ได้0 5 1ได้5นะครับ0ไม่ต้องบวก8บวก5เป็น13 13บวก4เป็น17นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ7 7บวก1ได้8 8บวก2ได้0 0บวก3ได้3 3บวก2ก็ได้5นะครับ ต่อมา2ตัวบนที่ออกก็คือ7 7นะครับ ก็มาครบนะครับ งวดต่อมานะครับ7 1ได้7 7 1ได้7 5 1ได้5 7บวก7เป็น14 14บวก5เป็น19 19บวก4ก็เป็น23นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3 3บวก1ก็ได้4 4บวก2ก็ได้6 6บวก3ก็ได้9 9บวก2ก็ได้1นะครับ ต่อมา2ตัวบนที่ออกก็คือ94นะครับงวดที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็9ก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็4ก็ตัวนี้นะครับก็มาครบ นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาดูงวดนี้กันนะครับซึ่งเป็นงวดประจำวันที่16เดือน มีนาคม68นะครับ มาคำนวณกันดูนะครับ8 1ได้8 9 1ได้9 5 1ได้5 8บวก9เป็น17 17บวก5เป็น22 22บวก4ก็เป็น26นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ6 6บวก1ก็ได้7 7บวก2ก็ได้9 9บวก3ก็ได้2 2บวก2ก็ได้4นะครับ ก็สรุปแล้วนะครับ มาครบ2ตัวบนงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่16เดือนมีนา68เลขที่ได้ก็คือ6 7 9 2 4คือมาครบบน2ตัวนะครับมาครบ2ตัวบนนะครับ ก็ จับคู่ดูนะครับก็จะได้กี่คู่ก็ ชอบคู่เลขตัวไหนคู่กับตัวไหนก็ท่านผู้ชมก็ลองไปจับดูนะครับ ก็ เอาละครับก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ